สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชบาบ้านทุ่ง Channel ค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนมาชมบรรยากาศยามเช้าๆที่บ้านต่างจังหวัดกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่พิจิตรอยู่เลยค่ะ ยังไม่ได้เดินทางกลับที่กรุงเทพกันนะคะ ถึงเช้านี้มาอากาศสดชื่นมากๆเลยค่ะ อยากจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแบบธรรมชาติธรรมชาติในชีวิตชนบทกันดูนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆไปรับอากาศอันบริสุทธิ์ยามเช้าๆกับชบากันด้วยนะคะ นี่ก็คือบริเวณหน้าบ้านของชบาเองนะคะ ก็จะมีถนนตัดผ่านตรงหน้าบ้านแบบนี้ค่ะ ช่วงเช้าๆก็จะมีนกมีไก่มีเป็ดอะไรตรงนี้ค่ะ ที่เขาจะชอบบินมาแล้วก็เดินผ่านถนนตรงหน้าบ้านของชบานี่นะคะ เพื่อไปอีกฝั่งตรงข้ามค่ะเมื่อเช้านี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศแบบนี้ชบาก็ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะคะ นานๆจะได้กลับมาบ้านสักครั้งหนึ่ง มาครั้งนี้ก็จะขอรับอากาศอันบริสุทธิ์ให้เต็มปอดเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกับการทำงานอีกครั้งหนึ่งในกทมค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมบรรยากาศไปกันเรื่อยๆนะคะ ชบาก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับชบา แล้วก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับชบาด้วยนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆช่วยดูโฆษณาให้ชบาด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆกำลังใจที่มีให้ชบามาโดยตลอดนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศสวยๆแล้วก็รับอากาศบริสุทธิ์ด้วยกันนะคะเพื่อนๆส่วนบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นหลังบ้านของชบานะคะ ซึ่งด้านหลังบ้านนี้จะเป็นนาข้าวนะคะ ต้นข้าวก็กำลังเขียวชอุ่มกันเลยนะคะ ดีใจกับชาวนาทุกๆคนเลยนะคะ ที่ปีนี้ข้าวขึ้นมาได้สวยแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ชบาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้กับชบา ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเป็นอย่างมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย รักๆนะคะทุกๆคน เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ